พายายมาเดินหนองประจักษ์นะคะ พายายมาเดินหนองประจักษ์ อ้าวหยุดทำไมยาย
สะพานญี่ปุ่นนี่เนาะ
พายายมาเดินหนองประจักษ์กำลังจะข้ามสะพาน
โอ้น้อง น้ำต้นหนึ่งงามๆอยู่ อันนี้อันนี้เขาอยู่เมืองนอกมานั่งเนาะ เนี่ย อันนี้คือเมืองนอก เหลือง โอ้
ยายชอบ
ต้นนี้ งาม อ๋อเขาอยู่เมืองนอก
ยายชอบมากวันนี้อากาศดีครึ้มฟ้าครึ้มฝน โรงพยาบาลอุดรธานี ตึกหลวงตามหาบัว ยายชอบ โรงพยาบาลพัฒนา
ต้นมันใหญ่แล้วน่าสิปลูกหลายๆนี่มัน ปลูกเป็นกลุ่มไว้
วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ลมเย็นสบาย ครึ้มๆ ยายบอกพาไปเดินเล่นหนองประจักษ์หน่อยก็เลยพามา สงสัยอยู่แต่บ้านแล้วเหงา
ป้าปลูก น้องไปเรียน
เห็นบอกเมื่อวานมาเดินคนเดียวหลง <laughs> เดินหลง
ที่ถนนบ้านเขา
<laughs> ว่ามันกว้างมากๆเลยนะคะ กว้างมาก เมื่อกี้ก็เดินหลงกัน
ได้อะ
สวยมากๆ หนองประจักษ์อุดรธานี
ปลูกเป็นกลุ่มแล้วซื้อโต๊ะไปไว้ห่างเนาะโต๊ะเล็ก
ดูต้นอันนี้โคตรสวยเลยค่ะต้น สวยมากเลย
เอามาแต่ไสน้อ
ต้นปาล์มพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ ยายชอบ เมื่อกี้เก็บเอาเมล็ดปาล์มที่มันหล่นร่วง
ไฟว่ะ
เอาไปปลูก ที่เขามาปลูกเนี่ยเขาน่าจะเอาแบบเป็นต้นมาปลูกนะเนี่ย เอาแบบซื้อแบบเป็นต้นมาปลูก คิดว่าแบบนั้น
น้ำ
แค่นี้ก่อนนะคะ